เป็นคดีที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอินเดียครับทางตอนใต้ของอินเดีย ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตอย่างปริศนาต่อเนื่องกันเนี่ยเรียกว่าปีเว้นเว้นเว้นแล้วก็ปีตายกันตั้งแต่พ่อแม่ลากยาวไปจนเด็กสองขวบก็เสียชีวิต
อืม
กับเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ชมและคุณตังฟังในวันนี้ครับ Thomas Family คำสาปมรดกมรณะจอลลี่เธอเป็นผู้หญิงที่เป็นชาวอินเดียเลยครับและเธอก็ได้ไปพบกับชายหนุ่มรูปงามรูปหล่อพ่อรวยผู้ชายคนนี้มีชื่อว่ารอยโทมัส รอยรู้สึกว่าโหเขาชอบผู้หญิงคนนี้มากจอลลี่เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดครับ
ครับ
มีการศึกษามีดีกรีเรียนจบปริญญามาแต่ปรากฏว่าหลังจากที่จอลลี่เข้ามาอยู่ในบ้านของครอบครัวโทมัสนะครับมันก็เริ่มเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นเพราะจู่ๆสมาชิกในครอบครัวของบ้านโทมัสเนี่ยก็เริ่มล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตอย่างฉับพลันกระทันหันเรียกได้ว่าตายกันเป็นใบไม้ร่วงเลยฮะ
อืม
ตายกันเยอะถึงขนาดที่จอลลี่เนี่ยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษา เพื่อนๆคนใกล้ชิดของเธอว่าเออเธอรู้สึกว่าครอบครัวของสามีเธอเนี่ยน่าจะต้องโดนคำสาปอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆและนี่เป็นเพียงแค่ไฮไลท์สั้นๆเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากจะไปรับชมความจริงที่อยู่เบื้องหลังคำสาปมรณะของครอบครัวโทมัสไปรับชมที่ช่อง YouTube Netflix Thailand ได้เลยครับกดไปได้เลยนี่นี่นี่